ทิวทัศน์สวยรวยป่าใหญ่ มีช้างหลาย ดอกไม้งาม ลือนามวีรบุรุษ สุดยอดผ้าไหม พระใหญ่ทวารวดี โรงเรียนบ้านเป้าวิทยา สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ นำโดยนายสุริยนต์ภูมิรัตนประพิน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ
ค่านิยมของสังคมไทยมีแนวโน้มที่เห็นได้ชัดเจนว่า นับวันจะแปรเปลี่ยนไปในทางที่ตรงข้ามกับคุณธรรม จริยธรรมที่เคยควรจะมี ทำให้สังคมไทยไม่สงบร่มเย็นเท่าที่ควร โดยเฉพาะอย่างยิ่งความซื่อสัตย์สุจริต หากปล่อยให้ค่านิยมที่ไม่ถูกต้องเช่นนี้เกิดขึ้นต่อไป โดยไม่ดำเนินการแก้ไขแล้ว ความล้มเหลวของคุณธรรม จริยธรรม ก็จะเกิดขึ้นกับสังคมไทย และจะส่งผลเสียต่อสังคมไทยในด้านอื่นๆตามมาอีกมากมาย โรงเรียนบ้านเป้าวิทยา องค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ จึงได้มีการจัดทำโครงการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม โดยมีกลุ่มเป้าหมายผู้เข้าร่วมโครงการ คือนักเรียนโรงเรียนบ้านเป้าวิทยา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จำนวน หนึ่งพันสามสิบ คน คณะครูบุคลากร จำนวน หกสิบสาม คน โครงการได้บรรจุเข้าในแผนงานประจำปีในทุกๆปี และได้มีการดำเนินการจัดกิจกรรมตามปฏิทินที่กำหนดไว้ ในแต่ละกิจกรรมจะมีการประเมินผลในทุกๆครั้ง เพื่อนำผลที่ได้ไปปรับปรุงและพัฒนาในปีต่อๆไป จากการจัดโครงการได้กำกับติดตามพฤติกรรมของนักเรียนอย่างต่อเนื่อง โดยได้ทำแบบประเมินพฤติกรรมในหัวข้อคุณธรรมพื้นฐาน เก้า ประการ คือ หนึ่ง ขยัน สอง ประหยัด สาม ซื่อสัตย์ สี่ มีวินัย ห้า สุภาพ หก สะอาด เจ็ด สามัคคี แปด มีน้ำใจ และ เก้า กตัญญู โดยให้ครูที่ปรึกษาได้ประเมินนักเรียน และให้ผู้ปกครองกำกับติดตาม ประเมินบุตรธิดาของตนเองอย่างเป็นระบบ และส่งข้อมูลให้กับครูที่ปรึกษา เพื่อติดตามผลของการจัดโครงการให้เกิดผลกับนักเรียนอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน กิจกรรมที่จัดขึ้นในโครงการมีความหลากหลาย เหมาะสมกับความแตกต่างระหว่างบุคคล ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมธนาคารความดี คนดีสีฟ้าแสด กิจกรรมสวดมนต์ประจำสัปดาห์ กิจกรรมผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลก กิจกรรมบวชอุบาสิกาแก้วนออ่อน กิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมวันไหว้ครู กิจกรรมวันแม่แห่งชาติ และกิจกรรมวันพ่อแห่งชาติ ครู นักเรียน และบุคลากร มีจิตสำนึกและอุดมการณ์ในการดำรงรักษาไว้ซึ่งสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ นักเรียนได้แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ นักเรียนได้อนุรักษ์ สืบสาน ประเพณี ซึ่งเป็นวัฒนธรรมอันดีงามของคนไทย ครู นักเรียน มีจิตสาธารณะ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อคนอื่น นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม มีทัศนคติ ค่านิยมที่ถูกต้อง และเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของสังคมอย่างยั่งยืน
Banpaowittaya อุดมสถานตระการเด่น